สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับช่องฮักนะหนองโก101อีกแล้วนะคะ วันนี้โฟกัสเจอ ไอตัวนี้นะคะ คือโฟกัสจะเอามาปล่อยตรงนี้นะคะ ค่ะวันนี้โฟกัสก็จะถ่ายสั้นๆก็คือปล่อยไอตัวนี้นะคะ
มันมาจากหญ้าที่พ่อเกี่ยว
มันมาจากหญ้าที่พ่อเกี่ยวตรงนั้นนะคะ
ไหนอีหนู
หญ้าเขียวมาก แล้วแม่โฟกัสก็เจอตัวนี้นะคะ แล้วทีนี้ก็จะเอามาปล่อยตรงนี้นะคะ ถ้าใครอยากจะ เจอมันแล้วเราต้องจับตัวมันตรง ข้างหลังอ่ะ จับตัวข้างหลังนะคะ ห้ามไปจับปากเดี๋ยวมันจะกัดเจ็บมากเลยค่ะ แล้วทีนี้เราก็ค่อยๆจับแล้วก็ จับขามันนะคะ ข้างหน้าขาใหญ่ๆค่ะ ก็จับแบบนี้นะคะ ค่ะมันจะได้กัดไม่โดนนะคะ ค่ะแล้วก็จะปล่อยกันเลยนะคะ ไปแล้ว
ค่ะ
บ๊ายบาย เดี๋ยวเราจะถ่าย ตอนน้องเดินเล่นนะคะ
น้องกลัวพอแล้วลูก
บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย